สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องแก้มก็จะมารีวิวลิปออยซ้อก๊าดกับน้ำหอมซ้อก๊าดกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วอย่าลืมฝากกดติดตามช่องน้องแก้มตัวจี๊ดใน YouTube ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ศูนย์สามนะคะ ลิปออยซ้อก๊าดอันนี้น้ำหอมนะคะ อันนี้เบอร์ศูนย์ห้ามั้งหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะหล่นนี้เราก็มาแกะกันเลยเนาะ
อืม มันน่าจะเป็นชื่อกลิ่นมากกว่านะแม่ว่า
ใช่ มันสวยมากเลยนะคะทุกคน
อืม
อย่างแรกแกะอะไรกันเลย
ตามใจ
แกะลิปก่อนดีกว่า นี่ค่ะลิปเบอร์ศูนย์สามของลิปออยซ้อก๊าดนะคะ แล้วมาแกะกันเลย วันนี้เราจะแกะไปพร้อมกันสามอย่างเลยไหมคะ อุ้ยสวยมากเลยเนาะ แกะเลยไหมคะทุกคน แกะเลยเนาะ
แกะเลย
แกะตรงไหนเนี่ย แกะยากมากเลยค่ะทุกคน
แกะได้ไหม
อ๋อ แกะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ แท่งสีเขียวยาวๆนะคะ แล้วมาลองทากันเลยนะคะ
ใช่เหรอของซ้อก๊าดเหรออันเนี้ย
ใช่ อุ้ยสวยนะ
แดงเลยนะอันเนี้ย
อุ๊ยน่าจะสวยเนาะ
แล้วหน้ามายื่นมาให้กล้องดูสิ
อู้เป็นแท่งสีเขียวนะคะ
เบอร์
ศูนย์สาม จะเป็นแบบนี้นะคะกล่อง ต่อไปรีวิวอะไรดีคะทุกคน รีวิวอะไรคะแม่
ก็น้ำหอมไง
ต่อไปเป็นน้ำหอมนะคะ แล้วก็จะมารีวิวน้ำหอมของซ้อก๊าดนะคะ
เอาสีอะไรก่อนดี
ไม่รู้เลยอ่ะ สีอะไรก่อนดีทุกคน สีแดงดีกว่าเนาะ
ค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นสีแดงเหมือนธีมคริสต์มาสเลย
อืม
มีรูปหัวใจด้วยเนาะ
อืม
น่ารักมากเลยนะคะ
อ่ะแกะมา
แกะเลยนะคะทุกคน แล้วมาแกะกันเลยนะคะทุกคน แกะตรงไหนเนี่ย
ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่นั่นแหละ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ กล่องมันฉีกไปเลยได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะคะ นี่แกะออกแล้ว เรามาดูกันเลย หอมมากเลยอ่ะ
หอมมันถึงข้างนอกเลยเหรอ
ใช่ เรามาเทสกันไหม โอเค
เปิดยังไงนะ ลืมละ
แม่
หนูต้องฉีดตรงนี้
เทสเลยนะ
นี่ไง ฉีดที่หลังมือดิ
หอมมาก
ดูไหม
หอมมากเลยค่ะ ชื่นใจเลยนะคะ เหมือนกินแบบมะลิเลย
เหรอ
ใช่ ลองฉีดดิ
อืม
หอมมาก ต่อไปแกะอันนี้เลนต่อนะคะ ก่อนเปิดต้องเคาะก่อนนะ
แกะอีกฝั่งหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
มันก็มีพลาสติกเหมือนกัน
แต่อันนี้จะแกะยากหน่อย
นี่
แกะได้แล้ว เกาะเลยนะคะ อุ้ย แกะเลยนะคะ หอมมากเลยนะ กลิ่นจะเหมือนกันหรือเปล่า ว้าว สวยมาก ยังไม่ได้ดมกลิ่นเลย ฉีดเลยนะคะ
ต้องฉีดตรงหลังมือ ต้องฉีดตรงหลังมือสิ
ขอลองฉีดหลังมือก่อนนะ
พอ
หอมมากเลยอะทุกคน
อันไหนหอม
สวยมาก
อันไหนหอมกว่ากัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันหอมสองอย่างเลย ลองดมไหมคะ
กินเหมือนอะไรอะบรรยาย มัน
มันพูดไม่ถูกอะกลิ่นเนี้ย
สรุปแล้วอะไรหอมกว่ากันลูก
หอมทั้งสองอย่างเลยนะคะเนี่ย
ชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบสองอย่างเลยนะคะ มันหอมมาก
ซื้อ
ฝากกดติดตามช่องน้องแก้มตัวจี๊ดใน YouTube ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะ
ซื้อที่ไหนบอกด้วยนะ
ซื้อจาก ซี เจ มีทุก ซี เจ ถ้าหาไม่เจอต้องไปดูที่ ซี เจ อื่นนะคะ
ซีเจไหนล่ะคะ
พวก ซี เจ แบบกรุงเทพอะไรพวกเนี้ย
อืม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 
ถึงจะเจอนะคะ
โอเค
บ๊ายบาย เดี๋ยวน้องแก้มจะมารีวิวลิปออยซ้อก๊าดกับน้ำหอมซ้อก๊าดใหม่นะคะ บ๊ายบาย